Gặp, đây gặp xiên mực nghe đây, Hoàng xiên bằng bên đó. Các bạn. Tô mai lắm. นี่ต้นไม้ครับวัสดีครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเรียบบ้อยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เกี่ยวก้อนเดิมมาตามตัวไม้ครับพี่น้องเสียงไงท่สุดในป่านี่ได้แล้วครับเสียงที่เงยที่สุดในป่านี่ครับน้องเป็นหยังไงบันเียัดเลยนะเส็นน้ำปนเียัดด้วยตัวไม้ครับพี่น,อน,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 น้อนนง,ท,องทั้งขัดทั้งหน่นทั้งอ้างครับเสียงไง เรียบร้อยแล้วครับอาทิตย์มงคลยัดให้แล้ววันนี้วันอาทิตย์ที่17บ็ดกอกรดาคมครับนกตัวไมยเสียงใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ดีเลยครับตัวนี้จัดการให้เรียบร้อยครับสมกับปรารถนามากจะสมมากจะเท้านอนบ้างแขนอยู่ว่าเดียวตัวเดีมาใส่ครับตังเอานกที่มันเหนียวเหนียวแต่น้อยคาร์ดมดีๆจะิค็อกเคสแล้วผมต้องจับเปนี่บันนี้นกดีต้อง อย่าลุดมือมือบ้านนี่นกเรียวตัดนะคุณครับก็พยายามไปดันดวดด้วยแล้วเถากันอย่างหนึ่งคู่หนึ่งโอ้ยข่มท้ายไปนอ้องใหญ่ใหญ่คัดวิหางสองครับครับคัดดีนุนดีคู่มวลคัดกิริขุดขุดสชัไ ผมมาต่ออยู่หม่องที่ไดสาม,ามากุกวันนี่ใช่รับเด้อแต่ว่าคนละคอนกันหมู่บ,บ้านตะวันทองครับเสียงไงตอนนี้เรียบร้อยผมแล้วไหวเลี้ยงเอาไหวฟังกับเสียงไงวันนี้หาหยากรึไงเอ๋เล็กตุกโกกูตุกโกกูเลยครับกุกเดียวกตกไม่คันเลย ดูไอ้ปะเนียดก็ได้เนาะมันยากเว้ยโอ้เขขาวด้วยสีติดครับพี่น้องมันนั่งอยู่ค่อนดังโดนผมไปเขาไปไล่ออกได้เนี่ยผมก็ไปไล่ออกแล้วก็ใส่ปะเนียดไม่หมุนทางไม้ครับปะเนียดมันสีสั้นๆมันยังเล้ปกตีครับพี่น้องวางตอนแรกอ่ะโอ้ตายตายตายแข็งเลย ว่าปัญญาเกี่ยวกับเป็นบันไดเฮ้ยเขาจะไหนที่เขาคัดเขาเนี่ยจะบัดเขาโอ้ยนี่ครับพี่น้องเสียงไงที่สุดในปลานี่ครับอ่างสองขั้มเผื่อๆได้เสียงไงที่สุดครับนี่ขันเงินมากเดี๋ยวว๊อ มุกเต็มใจเลยนี่ตัวหมายนะครับสมปัต t n a นี่ยนี่ครับข้ามแหล่เลยสมก็ตั้งใจแล้วพอาะใจเราเหมือนกลุ่มคาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง สองสามสี mm ่ห้าหกแก้เสร็จเรื่อครับแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสางสิบสองเสร็จแล้วพี่น้องโอ้คำขัดจกด่ากลองจริงแล้วครับเี่ ควน,นปลาแตกสองแล้วก็นอกนั้นเป็นกําไรครับก้อยกําไรเท่อนั้นก้อยกับเป็นกําไรครับคอยมาแตกมีอะไรบ้องสมใจแล้วครับมันเนี่เพราะเดที่สุดได้แข่งนอกไอซ์ตอนนอกมันต่อยชูไม้ครับจะส่งมึงเนาะโอ้แถวเลยพี่น้อง เขามาพะเนียดผมได้ไปเห็นไล่ออกไหมเราหมุนพัะเนียดไหมครับเออวันนี้อย่างพิเศษดนะครับจะว่าเสียงไงกับคู้อา้าง,งครับพี่น้องวัวนักนกเรียงแลยนครับปลาหนึ่งสองตัวดีทั้งนั้นเลยอาทิตย์มงคลจะแ,แต่จะได้ดีๆได้ครับอาทิตย์มงคนลนกเรียวผมเนี่ยเงี้นิ่มๆพี่น้อง อาทิตย์ทำนิ่มๆครับจกูโอ,โอจกูไปเรื่อยๆ่มคาแล้วข่มคาตัวแล้วอาทิตยนี่ไเฉลือสามโดนข่มคาตัวเลยไป่นองโอ้แรงามเลยไอ้นกเลี้ยงแล้วสวยเซ็งงเลยรครับเซ็งง่เ,เลยเลยเบอร์นหนึงเลยแหะพอๆกันนะครับไอ,อ้ เสียงจร่งให้ว่าตัวที่ผมได้อยู่ช่วง68ข้องออกได้กับได้เกนสมใจแล้วพุ่ณมุกขศยากำลังนวดอยู่นะครับกำลังขี่เขาอยู่ตัวหนึ่งก็เขาขึ้นก้นยังก็เขาต้อู่บนเนี่ยนะคุณเดี๋ยวเดี๋ยวอตทิตล์มุกขศยาครับพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วครับเด้อพี่น้องที่ติดตามผลงานครับนี้ผมเกี่ยวควนเดิมมากจัดเชื่อเลยเขาบ้านตัวนึ่งเสียงนี้ครับ ขอ,อใใขอบคุณที่ติดตามครับให้กำลังใจผมแน่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี่ได้ครับเด้อขอขอบคุณหลายๆน,นยๆๆ่สี่นน้อยห้ามสวยๆจิ้มไปซับสไคร่กดติดตามให้เคียวข้อเดิมนด้ครับก็จะได้มีกำลังแรงใจเหต่าลิดมาฝากปีฝากน้องในเมือน้อกันว่าด็ไปทงไปท่ากับผมนี่แหละเกียวข้อเดิมสอ,ออกไปทงหาทำเลหาพื้นที่ไม่พป่น้องเบื้องครับนี่บรรยากาศที่ผมมาเนาะในป่าในสวนครับพป่น้องเป็นหมู่บ้านคนหมู่บ้านตะวันทองครับนี่ โอเคครับเอาประสานจุดถ่ายจบกันล่งคักแน่พี่น้องเอ้ยเสียงบักแง่เตะแท่เ่ะได้ไปใส่กลงสาแล้วดีใจเ้ยไม้นี่สองตัวเล็ดทั้งนั้น